สวัสดีครับ ผมนายปัณณทัต เถื่อนกูลนะครับผม รหัสนิสิต6410500785นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำ Final ข้อ 2 กันนะครับผม อันนี้นะครับผม ชื่อนะครับ Final ข้อ 2 กันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูโจทย์กันเลยนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับผม นี่จะเป็นโจทย์ Final ข้อ 2 นะครับผม ก็มาอ่านโจทย์นะครับผม ตรงนี้โจทย์เขาบอกว่าให้ออกแบบวงจรนะครับผม สร้างสัญญาณสามเหลี่ยมความถี่ 10 เฮิรตซ์กับ 20 เฮิรตซ์นะครับผม โดยสามารถเลือกย่านความถี่ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้อุปกรณ์เชื่อม Arduino Mega นะครับ 2560 โดยที่อุปกรณ์นะครับผมมี R2R Ladder 8 บิตนะครับผม พร้อม Op Amp นะครับผม ต่อพอร์ต C ต่อมานะครับผม กดปุ่ม Frequency นะครับผมที่ Init 4 นะครับผม หรือ PE 4 พอร์ต E นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้ข้อกำหนดในการเขียนนะครับผม ก็คือ 1 คือสร้างสัญญาณนะครับ 1 คาบในช่วง 8-10 ค่านะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เขียนค่าโดยดูทุกค่านะครับผม ต่อมานะครับผม บอกว่าให้แสดงการคำนวณค่าหน่วงเวลาอย่างละเอียดนะครับผม โดยใช้ timer ของ AVR เท่านั้นนะครับผม โดยเขียนเป็นสูตรไว้ ต่อไปนะครับผม 3 หน่วงเวลาโดยใช้ timer interrupt เท่านั้น แล้วก็ 4 นะครับผม ไม่มีการกดปุ่มแสดงสัญญาณสามเหลี่ยมความถี่ 10 เฮิรตซ์นะครับผม แต่มีการกดเปลี่ยนความถี่เป็น 10 เฮิรตซ์นะครับผม โดยใช้ external interrupt โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปดูการต่อนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ของที่ผมต่อนะครับผม ตอนนี้ผมทำเป็น 10 เฮิรตซ์ก่อนนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผม 10 เฮิรตซ์ ตอนนี้ผมยังไม่ทำเป็น 20 เฮิรตซ์ ทำแค่ 10 เฮิรตซ์ก่อนนะครับ ก็คือไอเดียของเราก็คือสร้างเป็น 10 ค่านะครับ ก็คือ สร้างค่ามานะครับผม ก็คือตรงนี้เป็น 0.1 วิใช่ไหมครับ แต่เวลาออกจริงๆ 0.1 วิมันจะแบบเล็กๆใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมขึ้นลงอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อมาตรงนี้ไอ้ R2R นะครับผม จะต้องต่อกับพอร์ตอะไรครับ พอร์ต C นะครับผม ตามโจทย์กำหนดนี้นะครับ จากนั้นก็ต่อกับตัวนี้ครับผม แอมมิเตอร์ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของอะไรครับ inverting op amp นะครับผม เอ้ย amplifier นะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้นะครับผม โอเค นี่เป็น inverting amplifier นะครับผม โอเค นี่ครับ ก็ตามโจทย์กำหนดนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยนะครับผม เปิดโค้ดนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ สักครู่นะครับ โค้ดปุ๊บ โอเค ตรงนี้นะผม ผมตั้งค่าให้มันเป็น triangle wave นะผม ก็คือเป็นค่า 0 ถึง 0 30 60 90 แล้วก็ 120 นะผม ก็คือเพื่อให้มันเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกัน นี่นะครับผม ค่าตรงเนี้ยมันคือเป็นมันเหมือนค่าบันไดตรงนี้นะครับผม ก็คือตามโจทย์กำหนดเท่าไหร่ครับ8ถึง10 ค่านี้นะครับผม ผมตั้งค่าไว้ที่ตรงนี้ เป็นกราฟ tri นะครับผม triangle นะครับผม หรือกราฟสามเหลี่ยมนะครับผม โดยที่ให้ ต่อมาครับผม อันนี้เป็น timer ครับผม ที่เราใช้ ผมจะใช้เป็น timer 1นะครับผม ในการใช้ตัวนี้ นี่นะครับผม ตอนนี้เป็นเมื่อตอน overflow นะครับผม ตอน timer 1นะครับผม เมื่อตอน 10 เฮิร์ตซ์นะครับผม อันนี้ผมตั้งไว้ค่าไว้แล้วด้านบน 10 เฮิร์ตซ์นะครับผม ต่อมาครับผม พอร์ต C ใช่ไหมครับ ตัวนี้ตอนที่มัน overflow ใช่ไหมครับผม ผมจะให้พอร์ต C เป็น tri wave นะครับผม ค่า i แล้วก็ค่า i เนี้ยมันวนกลับไปเรื่อยๆนะครับ จาก0นะครับผม 0 ที่เราตั้งไว้ด้านบน ตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มันก็จะวนๆๆใช่ไหมครับ จนถึง 10 นะครับผม ก็คือค่าสุดท้ายแล้ว แล้วมันก็จะวนกลับมาที่0ใหม่นะครับผม เพื่อให้กราฟมันเป็น triangle ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค แล้วก็โดยหน่วงเวลาไปที่ timer 1นะครับผม ก็คือตั้งค่าไว้ด้านบนแล้ว เป็น 10 เฮิร์ตซ์นะครับผม ก็คือ 0.1 วิใช่ไหมครับ ต่อมาครับผม ต่อมาเป็น setup นะครับ ตรงนี้ setup เป็นที่พอร์ต C นะครับผม อยู่ที่ 255 นะครับผม มันจะเป็นค่าที่ 0 ถึงเท่าไหร่ครับ 256 ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยผมก็ 0 ถึง 255 ครับผม พูดผิด เพราะฉะนั้นเราจะตั้งไว้ที่ 0 เราจะตั้งค่าไว้ที่ 255 ครับผม ขอโทษนะครับ โอเค ต่อมาผมก็เป็น init timer 1 ครับ ก็ใส่เข้ามาครับ จากนั้นก็วนลูปที่ serial print line port C ครับผม ก็คือเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกราฟสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลการทดลองกันเลยนะครับ จากที่อธิบายโค้ดไปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะต่อครับเข้ากับพอร์ต C นะครับผม ตอนนี้ต่อเข้าพอร์ต C นะครับผม 5 โวลต์ 5 โวลต์ 5 โวลต์หมดเลยนะครับผม โดยที่ตรงนี้จะเป็นการวัด สายวัดนะครับผม เข้ากับ ตัวโวลต์มิเตอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น 9 โวลต์นะครับผม ต่อเข้าไปตรงโอห์มนะครับผม โอห์ม เอ้ย op amp นะครับผม ตรงนี้ op amp แล้วก็ต่อนี้นะครับผม โดยที่นี่นะครับผม เราใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วต่อเข้า output A นะครับผม ตรงนี้ โอเคครับผม นะครับผม ก็เดี๋ยวลองรันกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปที่ serial plotter นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็น triangle นะครับผม ก็จะตามนี้ครับผม ขอบคุณครับ